สวัสดีครับ ผมพลอยเองนะครับ เป็นที่ปรึกษาด้านสุขภาพจิต วันนี้เรามาขจัดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับสุขภาพจิตกันต่อนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปตอนที่ 2 โดยคลิปที่แล้วตอนที่ 1 ผมได้พูดถึงความเข้าใจผิดใหญ่ ๆ หรือหลักๆ 3 ข้อ 3 ประเด็น ดังนั้นโปรดดูคลิปนั้นด้วยนะครับ เพราะคลิปนี้จะเป็นการต่อยอดต่อเนื่องกันต่อไป โอเค ความเข้าใจผิดข้อต่อไปข้อที่ 4 คือว่า ความเชื่อที่เรามีทุกวันเนี้ย ความเชื่อทัศนคติที่เรามีวิธีการมองหรือมุมมองของเรา หรือวิธีการคิดสไตล์ความคิดหรือ perspective ของเราที่เรามีต่อโลกใบนี้ ต่อชีวิตหรือต่อตัวเราเองเนี่ยเป็นผลโดยตรงจากประสบการณ์แย่ๆ หรือเหตุการณ์เลวร้ายที่เคยเกิดขึ้นกับตัวเราในอดีต และสิ่งเนี้ยมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยพอยหรือเปลี่ยนแปลงยากมากๆจริงๆ อันนี้ก็เป็นความเข้าใจผิดอีกข้อหนึ่งซึ่งก็เป็นข้อที่ใหญ่พอสมควรนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็เข้าใจได้ว่าทำไมอาจจะคิดแบบนี้ เพราะในแง่ของประสบการณ์ของเรา จากมุมมองของประสบการณ์ของเราเวลาเราพยายามหาเหตุผลมาอธิบายประสบการณ์ชีวิตของเราเนี่ย มันดูเหมือนกับว่าจะเป็นแบบนี้จริง ๆ เช่น สมมติคนคนหนึ่งเคยโดนหมากัดมาก่อนในวัยเด็ก และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจนถึงวันที่เขาโตเป็นผู้ใหญ่ เขายังกลัวหมาอยู่มากๆ มีความกลัวต่อหมา ดังนั้นเขามีชุดความคิดทัศนคติ perspective และความเชื่อต่อหมาหรือต่อสุนัขประมาณว่าหมาและสุนัขเนี่ยนะเป็นสัตว์เลี้ยงที่อันตรายที่น่ากลัวที่ดุเรากลัวมันโหโหดร้ายช่างน่ากลัว ก็นี่ไงพอยเคยโดนหมากัดมาก่อน ทุกวันนี้กลัวอยู่ดังนั้น สาเหตุหรือที่มาที่ไปของความเชื่อเนี่ยก็มาจากประสบการณ์เลวร้ายในอดีตไม่ใช่หรือ ผมอยากชวนให้เราคิดแบบนี้ครับ นัยยะของวิธีคิดแบบนี้มันมีอันนึงที่จะนำไปสู่ความเข้าใจผิดอยู่ ว่าหากสิ่งนี้เป็นจริง หากประสบการณ์ในอดีตกำหนดความเชื่อทัศนคติในวันนี้ มันต้องแปลว่าคนเราเป็นเพียงแค่ผลจากอดีต และคนเราไม่สามารถเกิดการเรียนรู้เจริญเติบโตและเปลี่ยนแปลงได้เลยสิ ซึ่งแน่นอนสิ่งนี้ไม่จริง เราทุกคนกำลังเกิดการเจริญเติบโตเรียนรู้ในทุกๆวัน เพราะนี่คือชีวิตชีวิตคือการเรียนรู้ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงจึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เสมอ Key point หรือความจริงคือว่านะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับประสบการณ์เลวร้ายในอดีตโดยทางตรงหรอก แต่มันเกี่ยวข้องกับวิธีการที่เราตีความให้ความหมายต่อประสบการณ์นั้นต่างหาก ซึ่งการตีความให้ความหมาย จะทำให้เกิดวิธีการคิดหรือสไตล์ความคิดหรือความเคยชินจนก่อเป็นทัศนคติ และสิ่งนี้ก่อตัวเป็นความเชื่อ แต่คุณสังเกตไหมว่าในแง่หนึ่งความเชื่อหรือวิธีการตีความให้ความหมาย มันเป็นเพียงแค่ความเคยชินในวิธีการคิด กล่าวคือความเชื่อเป็นเพียงแค่ความคิดที่เราคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เราคิดทางเดิมๆลากยาวมาหลายปีหรือแม้หลายสิบปี keyword จึงอยู่ที่กระบวนการตีความให้ความหมายจนเป็นความเคยชินเท่านั้นเอง หากรากของอารมณ์ความรู้สึก หรือรากของความเชื่อนี้อยู่ในวิธีการคิดของเรา ดังนั้นเราสามารถเรียนรู้ที่จะทบทวนความเชื่อหรือ perspective หรือมุมมองของตนเองได้ เพื่อที่จะค่อยๆ challenge และเปลี่ยนแปลงมัน โดยการพิจารณาถึงที่มาที่ไปของความเชื่อนี้ หรือพิจารณาถึงหลักฐานใหม่ๆ ที่เราอาจจะมองข้ามอยู่ โดยเฉพาะหลักฐานที่อยู่ต่อหน้าต่อตาเรา แต่เรามองข้ามมันเพราะความเคยชิน นอกจากนี้หากประสบการณ์แย่ๆในอดีตกำหนดทัศนคติและความเชื่อของเราโดยทางตรง มันต้องแปลว่าเด็กทุกคนที่เคยโดนหมากัด ก็ต้องกลัวหมาหมดทุกคนไม่ใช่หรือ แต่แน่นอนครับ ไม่ใช่ทุกคนที่เคยโดนหมากัดจะมีประสบการณ์ที่รู้สึกผวาหรือกลัวต่อหมาทุกคน บางคนเคยโดนหมากัดแต่กลับรู้สึกรักหมาหรือรักสุนัขมากกว่าเดิมด้วยซ้ำดังนั้นอย่างที่พูดไป keyword จึงอยู่ที่การตีความให้ความหมาย เรียกตัวอย่างหนึ่ง สมมุติว่ามีคนคนหนึ่งเพิ่งแต่งงาน ผู้หญิงคนหนึ่งก็ได้เพิ่งแต่งงานนะและในงานแต่งงานเขาเนี่ยจัดเป็นอลังการมาก มีช่างภาพเยอะแยะ เก็บรูปไว้ถ่ายรูปไว้ต้องเยอะเพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำเวลาผ่านไป2 อาทิตย์คู่นี้ไปฮันนีมูนกันที่มาลดีฟ แล้วเขาก็มาดูรูปจากงานแต่งงานซึ่งเกิดขึ้นเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว ผู้หญิงคนนี้คงรู้สึกอย่างไรครับ เขาคงรู้สึกและมีความเชื่อหรือทัศนคติว่าโอ้เขาเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกใบนี้เลย ที่พบเจอผู้ชายดีๆแบบนี้ เขาเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลก ความรักมีจริง ความสมหวังมีจริง อ่ะสมมติเวลาผ่านไป3 ปีเอาละเกิดการทะเลาะกัน จนจะฟ้องหย่าจะเซ็นหย่ากันที่ศาลอยู่แล้วเนี่ย หรือที่เขตกันอยู่แล้วเนี่ย แล้วคุณให้ผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้ดูรูปจากงานแต่งงานอีกครั้งหนึ่งเขาจะรู้สึกอย่างไร โอ้ทำไมเราโง่จัง เจอคนแบบนี้ได้ไงวะ เลือกคนแบบนี้ได้ไงวะทำไมชีวิตช่างโหดร้ายจังทำไมเราช่างโดนเจอประสบการณ์แย่ๆเฮงซวยจัง ความรักไม่มีจริงหรอกในโลกใบนี้ทำไมเราต้องผิดหวังไม่สมหวังกับความรักเสียที อ่ะผ่านไปอีก5ปี เจอคู่ใหม่เจอแฟนใหม่หลงรักใหม่ตกหลุมหลงรักใหม่ อ่ะให้มาดูรูปแรกอีกครั้งรูปจากงานแต่งงานครั้งแรกอีกครั้งเขาจะรู้สึกยังไง อ๋อเราเข้าใจแล้ว เราขอบคุณมากเลยที่เจอแฟนคนแรกสามีคนแรกเพราะคนคนนี้เข้ามาในชีวิตเราเพื่อสอนให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตไงและเรียนรู้ที่จะรักและเห็นคุณค่าตนเองอย่างแท้จริงเรียนรู้ที่จะให้อภัยเพราะสิ่งนี้ทำให้เรามาเจอคนที่ใช่อย่างแท้จริงในวันนี้เขาจะเป็นสามีคนที่ใหม่ที่จะทำให้เราสมหวังในชีวิตรักชีวิตคู่ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเราพูดถึงเหตุการณ์เดียวกันไม่ใช่หรอครับแต่ทำไมมีชุดความรู้สึกอารมณ์ความรู้สึกและทัศนคติความเชื่อที่แตกต่างกันไปเลยโดยสิ้นเชิง ดังนั้น keyword จึงอยู่ที่ว่ามันขึ้นอยู่กับกระบวนการตีความให้ความหมายจนเป็นความเคยชินและความเชื่อต่างหาก ความเชื่อเป็นเพียงแค่ความคิดที่เราคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันเป็นความเคยชินในวิธีการตีความให้ความหมาย ต่อประสบการณ์ต่างๆในทางเดิมๆเท่านั้นเอง ซึ่งนำไปสู่ความเข้าใจผิดข้อต่อไปข้อที่5คล้ายๆกันนะครับยิ่งเรามีความเชื่อนั้นนานเท่าไหร่ก็จะยิ่งเปลี่ยนแปลงมันยากยิ่งขึ้นซึ่งเหมือนกับว่าไม้ที่แก่ดัดยากจัง อย่างที่ผมบอกไปตัวอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างที่พิสูจน์ชัดเจนใช่ไหมครับว่าไม่เกี่ยวเลยมันขึ้นอยู่กับการตีความให้ความหมายต่อเหตุการณ์หรือต่อประสบการณ์ต่างๆต่างหาก ดังนั้นเราสามารถเรียนรู้ที่จะทบทวนและทำความเข้าใจถึงชุดความคิดหรือมุมมองหรือความเชื่อที่เรามีได้เสมอ รวมถึงทบทวนถึงความต้องการของตัวตนหรือของอัตตาที่จะมีความเชื่อเหล่านั้น ที่จะไปยึดติดในความเชื่อเหล่านั้นเมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้เมื่อเราสามารถชี้ตัวหรือระบุวิธีการมองหรือความเชื่อของตนเองได้เมื่อเราเข้าใจมาได้เราจึงสามารถค่อยๆ challenge หรือหาหลักฐานอื่นๆโดยเฉพาะหลักฐานที่อยู่ต่อหน้าต่อตาแต่เราเพียงแค่มองข้ามมันเพราะเราเคยชินและคุ้นเคยในวิธีการคิดในทางเดิมๆนะฮะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ที่จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงความเชื่อและประเด็นมีอยู่ว่าหากเราเห็นหลักฐานใหม่ แล้วเราพิจารณาถึงหลักฐานใหม่นั้นจริงๆความเชื่อเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงง่ายกว่าที่คุณคิดมากๆเลยนะครับ ดังนั้นทุกคนจึงสามารถเกิดการเรียนรู้เจริญเติบโตและเปลี่ยนแปลงได้สม่ำเสมอทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเด็กหนุ่มสาวหรือแก่ก็ตาม แล้วดังนั้นความเชื่อจึงเป็นองค์ประกอบหรือสิ่งสำคัญต่อการดำเนินชีวิตที่มีคุณภาพที่มีความสุขที่มีจิตใจที่เข้มแข็งและเบิกบาน ความเชื่อที่ส่งเสริมสุขภาพจิตที่ดี คือความเชื่อที่สอดคล้องกับความเป็นจริง ซึ่งคือความเชื่อที่อิงกับความเข้าใจว่าเดี๋ยวก่อนนะ ประสบการณ์ของเราเกิดจากตัวเราเองเป็นผู้สร้างมันขึ้นมาต่างหากนะ ไม่ได้เพราะสิ่งภายนอกคอยลงโทษเรา คอยกำหนดเรา คอยมีอำนาจ control เหนือตัวเราอยู่ ดังนั้นหากเราเข้าใจสิ่งนี้ ผ่านทักษะที่จะพิจารณาอดทนและทบทวนและเข้าใจ เราจึงจะพบเคล็ดลับในการดำเนินชีวิตและสร้างทักษะที่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้และไม่เข้าใจเกี่ยวกับกลไกการทำงานของสมองหรือของจิตใจตนเอง เนี่ยครับจะเป็นองค์ประกอบสำคัญในการนำไปสู่การสร้างสุขภาพจิตที่ดีและแข็งแรง คลิปหน้าเจอกันตอนที่ 3 ฝากเป็นข้อคิดก่อนในคลิปวันนี้นะครับ สวัสดีครับ